ท็อปเปอร์ตัวเดียวจบ จับคู่ได้ทุกฟูก ตอบโจทย์คนปวดหลัง Memory Foam นวัตกรรมที่เขาออกแบบมา ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่บ้านไดอารี่นะคะ สำหรับวันนี้จากต้นคลิปเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วว่าวันนี้ค่ะจะมารีวิวของใช้ภายในบ้านกันนะคะ ซึ่งของใช้ที่ค่ะจะมารีวิววันนี้ก็คือ Ergonomic Topper จากแบรนด์ Bewell นะคะทุกคน ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยน่าจะคุ้นหูคุ้นตากับแบรนด์ Bewell กันอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์มากมายที่มาช่วยเสริมประสิทธิภาพรองรับสรีระร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานแบบปรับระดับได้ ซึ่งตอนนี้บ้านแค่ใช้งานอยู่เป็นประจำนะคะ เก้าอี้ทำงาน เบาะรองนั่ง หรือแม้กระทั่งหมอนที่นอน และวันนี้เนี่ยใครที่กำลังมองหาท็อปเปอร์ที่จะมาช่วยเสริมสร้างสรีระ ช่วยทำให้การนอนของเรามีประสิทธิภาพ ให้เรานอนอย่าง happy มากยิ่งขึ้น ก็มาดูคลิปนี้กันนะคะทุกคนแต่ก่อนอื่นนั้นนะทุกคนก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนว่าตอนนี้แค่นอนยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะก็จะเรียกว่ามีเตียงนอนก็ไม่ได้ เพราะว่าแค่เอาเตียงนอนออกไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ก็น่าจะแบบเป็นปีกว่าๆเลยแหละ ซึ่งตอนนี้เขาก็จะมีแค่ฟูกอย่างเดียวนะทุกคน ก็จะเป็นฟูกที่วางไว้กับพื้นเลย และนี่ก็คือที่นอนณปัจจุบันของแคเองนะคะ อย่างที่เล่าให้เพื่อนฟังไปว่าก็จะเป็นฟูกที่มาวางไว้ติดกับพื้นเลย ซึ่งแคเองอ่ะก็มีความคิดมาหลายครั้งแล้วนะว่าแบบถ้าเกิดว่าเรามีตัวช่วยมาช่วยวางเสริมกับฟูกของเราอย่างเช่นท็อปเปอร์เนี่ยก็อาจจะทำให้การนอนของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณสามีก็ mention มาหลายรอบแล้วว่าเออเราลองหาท็อปเปอร์มาวางทับฟูกของเราไหม นี่แหละค่ะก็เลยถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะมีท็อปเปอร์มาวางช่วยเสริมการนอนของเราในบ้านของเรากันนะคะ ขอมาเล่าถึงคุณสมบัติของท็อปเปอร์รุ่นนี้ให้เพื่อนๆฟังกันก่อนนะคะ ท็อปเปอร์ของ Bewell รุ่นนี้เนี่ยเขาก็เคลมมาเลยนะคะว่าเป็นท็อปเปอร์ตัวเดียวจบ จับคู่ได้ทุกฟูก ตอบโจทย์คนปวดหลัง ท็อปเปอร์รุ่นนี้เขามีนวัตกรรม Vertebra Saver นะคะทุกคน ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่สลับความแน่นความนุ่มทั้งหมด ห้า โซนของ Memory Foam ที่อยู่ด้านในนะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะมาช่วยรองรับสรีระส่วนเว้าส่วนโค้งของร่างกายเราเวลาที่เรานอนนะคะ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยก็จะต้องการการ support น้ำหนักที่ไม่เท่ากันนะคะ อย่างจริงๆเวลาที่แค่นอนนะก่อนที่จะมีท็อปเปอร์ตัวนี้นะ คือแคเองอ่ะก็จะมีปัญหาที่รู้สึกว่าหลังอ่ะมันจะมีความแอ่นนิดนึง แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าปวดหลังเวลาที่ตื่นขึ้นมานะคะ คือแคเองก็เคยไป ปรึกษาคุณหมอแล้วก็เคยไปปรึกษานักกายภาพบำบัดด้วย เขาก็เลยแนะนำว่าเออถ้าเกิดว่าเวลาที่นอนแล้วหลังมันแอนนะคะ ให้เอาหมอนมารองที่ใต้ขานะคะ มันก็จะทำให้เหมือนร่างกายของเรามันปรับรูปการนอนได้ดีมากขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยมีท็อปเปอร์ตัวนี้มาเป็นตัวช่วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการนอนของเราก็จะรองรับสรีระร่างกายของเราได้ดีมากขึ้น
ท็อปเปอร์รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบให้สามารถใช้ได้ทั้งหมดสองด้านเลยนะคะ โดยค่ะจะมาเปิดให้ดูก่อนว่าด้านในเป็นยังไงนะคะ ด้านในเนี่ยอย่างที่ค่ะเล่าให้ฟังไปเนาะก็จะเป็น Memory Foam นวัตกรรมที่เขาออกแบบมา มีทั้งแน่นมีทั้งนุ่มสลับกันไปห้าโซนนะคะ อย่างสีขาวเนี่ยก็จะเป็น Memory Foam แบบแน่นนะคะทุกคน แล้วก็สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนุ่มนะ
สำหรับการใช้งานท็อปเปอร์ค่ะว่าขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะ อย่างแคเองเนี่ยอย่างที่เล่าให้เพื่อนๆฟังไป ก่อนที่แคจะมีท็อปเปอร์เนี่ยหลังของแคเวลาที่นอนแคจะรู้สึกว่ามันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งมี curve เล็กๆมานะคะ ดังนั้นแคก็เลยอยากจะให้หลังส่วนล่างของแคเนี่ยได้รับการ support เวลาที่นอนได้ดีมากขึ้นนะคะ แคก็เลยจะหันท็อปเปอร์ที่เป็นสีฟ้ามาไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าฟูกที่บ้านมีความนุ่มไปเวลาที่เรานอนเนี่ยหลังของเรามันจมไปกับฟูกเลยนะคะ เขาก็ให้สลับท็อปเปอร์ด้านสีขาวขึ้นมา ซึ่งด้านสีขาวเนี่ยก็จะมีความแน่นแล้วก็ทำให้หลังของเราเนี่ยกลับมาเป็นเส้นตรงเวลาที่เรานอนด้วยนะคะทุกคน
ขอมาสรุปความประทับใจกับ Ergonomic Topper จากแบรนด์ Bewell กันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ Topper รุ่นนี้เนี่ยเขามาช่วยเพิ่มความสูงของฟูกของเราที่ไม่มีเตียงอยู่ที่บ้านนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราอ่ะลุกจากฟูกของเราอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบมันมีความถนัดมีความสะดวกสบายมากขึ้น มันเหมือนจะเป็นอะไรที่ basic นะทุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออเรา happy มากขึ้นนะคะ เวลาที่เราตื่นนอนหรือว่าระหว่างคืนเราจะลุกไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบมันลุกแล้วมันถนัดมันก็ happy มากขึ้นนะคะ
ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือปลอกผ้าของเขาเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดสองด้านเลย ด้านเย็นเนี่ยด้านที่แคใช้อยู่นะคะ ก็จะช่วยลดอุณหภูมิร่างกายขณะที่เรานอน หนึ่งถึงสอง องศาเลย ก็จะช่วยให้เราหลับสบายสนิททั้งคืนมากขึ้นนะคะ ส่วนอีกด้านก็คือด้านนุ่มนะคะ ก็จะเย็บจากเส้นใยทอแบบพิเศษ นุ่มสบายแต่ก็ยังระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็ผิวบอบบางเนี่ยก็สามารถใช้ได้แบบไม่ระคายผิวเลย
และอีกอย่างหนึ่งที่แม่บ้านอย่างเราจะชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือท็อปเปอร์รุ่นนี้เนี่ยเขามีน้ำหนักเบาเคลื่อนที่ง่ายแล้วก็ทำความสะอาดได้สะดวกมากๆเลยนะทุกคน อย่างตัวเองเนี่ยก็สามารถยกแล้วก็เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะ คือมันไม่ได้แบบว่ามีน้ำหนักต้องให้คนอื่นมาช่วยเรายกนะคะ อย่างเราทำงานบ้านเองเราก็จะมีการมาดูดฝุ่นตัวท็อปเปอร์บ้างมาทำความสะอาดมาถอดฟูกไปซักนะคะ หรือว่าเราก็อาจจะต้องมาซักผ้าปูที่นอนมาดูดฝุ่นตัวฟูกข้างล่างเหมือนเราเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการที่มีน้ำหนักเบาก็จะทำให้งานบ้านของเราเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณสามีเขาก็จะค่อนข้างช่างเลือกกับอุปกรณ์การนอนค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นฟูกจะเป็นเตียงนอนหรือว่าผ้าปูที่นอนปลอกหมอนหมอนแม้กระทั่งท็อปเปอร์นะคะ คือถ้าเกิดว่าเรา ตัดสินใจที่จะเลือกใช้สิ่งไหนแล้วอ่ะเราก็อยากจะให้มันคุ้มค่ากับราคากับสิ่งที่เราเลือกไปแล้วด้วยนะคะ ก็นี่แหละก็เลยได้มาเป็นท็อปเปอร์รุ่นนี้ของ Bewell นะคะสำหรับการดูแลรักษา Memory Foam นะคะ ก็หลักๆเลยคือห้ามโดนน้ำนะทุกคน ถ้าโดนน้ำเนี่ยอายุการใช้งานก็อาจจะสั้นลง แล้วก็ Memory Foam ด้านในอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองได้นะคะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถวางด้านไหนเป็นด้านศีรษะได้นะ แต่ก็สมมุติว่าวางด้านไหนเป็นด้านศีรษะเนี่ยก็ให้มาสลับด้านศีรษะกับเท้าในทุกหกเดือนนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมสำหรับการดูแลรักษาปลอกผ้านะคะ คือทางแบรนด์เนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าสามารถซักเครื่องได้ตามปกติเลยนะ แต่ว่าจะไม่ใช้สารฟอกขาว แล้วก็จะไม่ซักอบแห้งแล้วก็ไม่รีดนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยทางแบรนด์เขาก็แนะนำแคร์มาว่าให้ซักด้วยมือนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเย็นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาท็อปเปอร์มาใช้ในบ้านกันอยู่นะคะสำหรับ Bewell เนี่ยเขาก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะทุกคนก็ไม่ใช่แค่ท็อปเปอร์รุ่นนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากไปลองนอนลองสัมผัสท็อปเปอร์ก่อนก็สามารถไปที่ช็อปของ Bewell ได้นะคะ ที่นั่นก็จะมีพนักงานแล้วก็มีนักกายภาพบำบัดคอยรอให้คำปรึกษาของใช้ต่างๆเราอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกับแคร์ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวแคร์จะใส่รายละเอียด description ต่างๆไว้ให้เพิ่มเติมด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอตัวไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้กันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย